เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาทำ quest Friendship กันนะครับผมซึ่ง quest นี้นะครับเป็น quest สำคัญนะครับผมแต่มันไม่ได้เป็น quest เข้าดันหรืออะไรนะครับมันเป็น quest ที่ทำให้เราได้บัตรผ่านเข้ามานะผมซึ่งบัตรนี้จะทำให้เราเข้าสลัมของไลเฮลเซนได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องถูกทหารยามกักตัวนะครับ ดีมากๆครับผมแล้วก็ คนที่เลเวลมากกว่า50ขึ้นไปก็สามารถทำได้แล้วนะครับแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือบัตรนี้สามารถเดลได้ขายได้นะครับดังนั้นเนี่ยบางคนเขาแบบปั้นตัวมาเลเวล50แล้วก็มาทำ quest นี้กันแล้วก็เอาบัตรเนี้ยไปขายนะผมเรียกว่าหาเงินกันทุกช่องทางนะครับเดี๋ยวนี้เรามาทำ quest กันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยครับผมต้องไปที่สลัมของเมืองไลเฮลเซนก่อนนะครับไปเราต้องมุดกาดให้ได้ก่อนหนึ่งรอบนะฮะ วิ่งไปนะผมไปตรงแว่นขยายทางด้านขวามือนะครับ นี่ครับขวาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับเวลาเราเข้าสลัมเนี่ยเราจะเจอกาดคนนี้ใช่ไหมกาดบอกไม่ให้ไปนะครับผม ซึ่งบางทีเนี่ยก็ดวงดีอย่างนี้ครับผมกดปุ๊บคุยปั๊บแต่บางทีเนี่ยก็รอนานนานกว่ามันจะให้ไปได้นะครับเมื่อเข้ามาได้นะครับผมเดินออกขวาไปนิดนึงขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะผมก็จะเจอกับคนนี้ครับผมมาคุนะฮะเจ้าคนหนึ่งในนักผจญภัยใช่ไหมก็เริ่ม quest กับคนนี้นะครับโอเคเมื่อคุยกับมาคุเสร็จนะฮะก็จะได้รับ quest มานะครับก็ให้เดินกลับไปที่เมืองไลเฮลเซนนะครับผมกลับไปอีกด้านของสลัมนะฮะ นี่แหละครับเข้ามาแป๊บหนึ่งครับผมเพื่อเปิด quest นะฮะเนี่ยนะครับคุยปุ๊บมันไม่ยอมให้กลับด้วยนะครับนิสัยไม่ดีนะผมบีวิงกลับเองก็ได้ บอกแล้วครับผม save ไลเฮลเซนไว้เนี่ยสบายสุดนะครับ โอเคเมื่อกลับมาที่กลางเมืองนะผมให้เดินขึ้นไปด้านบนนะครับเราจะเจอกับโรงแรมนะฮะเข้าไปด้านในโรงแรมเลยเข้าไปทางด้านซ้ายมือนะครับปึ๊บปึ๊บ นี่เข้ามาครับปึ๊บ เมื่อเข้ามาในห้องนี้นะครับผมก็จะเจอกับดีก็อตนะฮะคุยกับเขานะครับผมรู้จักมาคุไหมรู้จักนี่เพื่อนกันนะฮะเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไปส่งข่าวให้มาคุหน่อยนะฮะกลับไปคุยกับมาคุอีกหนึ่งครั้งในสลัมนะครับยาวๆนะผมบอกเลยว่า quest นี้เดินกันยาวๆนี่ครับถ้ามันขึ้นประกาศชาวเมืองขณะนี้ระบบรักษาความปลอดภัยถูกโจมตีด้วยแก๊งสเตอร์เนี่ยบอกเลยว่ารอยาวๆนะผมมีวิธีหนึ่งที่ทำให้เร็วก็คือไปฆ่าแก๊งสเตอร์ให้หมดนะฮะแก๊งสเตอร์เนี่ยมันก็เป็น monster หน้าตาคล้ายๆ mobster นั่นแหละนะครับ ก็จะกระจายอยู่ที่ต่างๆในเมืองนะครับผมซึ่งมันเกิดแบบสุ่มนะฮะหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการจ้วงมันนะครับผมเพื่อให้เมืองกลับมาสงบสุขโดยเร็วนะครับผมนั้นเราต้องจ้วงแก๊งสเตอร์นะครับซึ่งมันอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับไม่ขึ้นใน minimap ด้วยนะฮะนี่ครับถ้าแบบขยันกำจัดแก๊งสเตอร์จนหมดเมืองแล้วนะผมมันจะขึ้นประกาศอย่างนี้นะครับขณะนี้เหตุการณ์ถูกคลี่คลายแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าสลัมต่อได้นะครับแม่หากันทั้งเมืองนะครับ ถ้าใครไม่เจอแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับใครซวยแบบผมก็จะเจอแบบนี้แหละนะครับคือมันมี2ทางครับผมก็คือกำจัดให้หมดกับอีกทางนึงก็คือรอจนแก๊งเตอร์มันหายไปเองนะผมก็สักพักใหญ่เลยแหละนะครับโอเคเข้ามาคุยกับมาคุนะครับปุ๊บเฮ้ยเจ้าทำอะไรน่ะมาหลับที่นี่ ข้าคิดว่าข้าสนใจการเดินทางแถวๆนี้นะครับผม ข้าได้พบกับดีก็อตจริงๆนะและเจ้าจะพบกับดีก็อตของข้าเหรอข้าหมายถึง มิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ดิก็อตนะครับผมผู้ที่เคยเป็นคู่หูของข้าแต่ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว ครั้งหนึ่งเราเคยใกล้ชิดกันแต่นั่นมันนานมาแล้วตั้งแต่เราทะเลาะกันข้าก็เกลียดความยากจนของข้าและ ใช้ไม่ได้ ฟังข้านะข้าพูดอย่างจริงจังจริงๆแล้วข้าไม่ได้คิดถึงดิก็อตข้าเกลียดเขา 100% นะครับแหม่เหมือนไอ้หนุ่มนี่มันซึนนะครับผมปากไม่ตรงกับใจนะครับไปครับผมเราต้องไปทำการปรับความเข้าใจให้เขานะครับผมโดยการกลับไปคุยกับดิก็อตอีกรอบหนึ่งนะฮะยามหลับนะผมยามหลับกลับออกนะฮะไปครับเข้าไปในโรงแรมชั้น2อีกหนึ่งรอบนะผมไปคุยกับอเล็กซานเดอร์ดิก็อตนะฮะนี่ขึ้นไปที่ชั้น2เหมือนเดิมครับผมเดินลงมาเดินลงมานะครับนี่มาคุยกับดิก็อตครับผมดิก็อตก็บอกว่าที่นี่เป็นเมืองที่ดูมั่งคั่งนะครับผมใช่ข้าคิดอย่างนั้นนะครับจนพบใครบางคนเขาก็คือมาคุฮะเขาพูดเกี่ยวกับข้า แต่ข้าไม่สนใจสิ่งที่เขาพูดหรอกเว้นแต่มันจะเป็นคำขอโทษที่เหมือนจากลมปากของคนโง่ๆที่พูดออกมาตั้งแต่ เรายังเด็ก ทุกอย่างเราเคยใกล้ชิดกันแต่ชายคนนั้นไม่เคยคิดว่าถูกเลยเพื่อนของข้าเขาพูดจาหลอกลวงเพื่อจัดการกับข้าด้วยกำลังแขนและเมื่อเขาไม่ขอบคุณข้าเมื่อข้าจ่ายมื้อกลางวันให้เขา แน่นอนเขามักจะช่วยข้าในการพบกันช่วงแรกที่มีแฟนของข้าอยู่ด้วยแต่ข้าไม่เคยยกโทษให้เขาในสิ่งที่เขาทำกับข้าเหมือนคนตาบอดที่ไม่สามารถใช้ชีวิตในโลกนี้ได้มาคุไม่รู้สึกหงุดหงิดกับมิตรภาพครั้งนี้แม้ว่าข้าจะทำแบบนั้นต้องการจะเห็นเขาสิ่งเหล่านี้ผู้คนไม่ต้องการอะไรมากมายเกี่ยวกับความยากจนถ้ามาคุสบายดีนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่ข้าได้ยินมาไม่มีอะไรที่ข้าต้องการเพื่อจะไปยังที่นั่นและตรวจสอบเขาข้ารู้สึกเสียใจกับสิ่งเหล่านั้น ข้าปรารถนาว่าข้าจะมีโอกาสได้พบกับมาคุ เพื่อสลัดความเศร้าโศกนี้ใช่เลยเจ้าเด็กกำพร้าจอมหญิงโสแต่แล้วข้าไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ หน่วยรักษาความปลอดภัยของที่นี่ไม่เคยปล่อยให้คนรวยและคนจนพบกัน พวกเขากลัวว่าคนจนจะก่อความไม่สงบและสร้างปัญหาให้กับเมืองด้วยกฎโง่ๆของคนโง่ๆในเมืองนี้ถึงอย่างนั้นมันก็น่าตกใจมากทีเดียวที่มีใครบางคนถูกลงโทษเมื่อละเมิดกฎโง่ๆเหล่านั้นตามความจริงถึงอย่างนั้นถ้าจะพบกับมาคุยครั้งบอกเขาด้วยถามถึงอย่าลืมซึ่งตรงนี้นี่เป็น dialogue นะผมที่ผมพูดว่าเจ้าคนกำพร้าไร้ซึ่งความหวังเจ้ารับมือกับคนโง่เจ้าติดมื้อกลางวันของข้า3มื้อไม่กล่าวถึงคำขอโทษ แต่ใครห่วงในสิ่งที่เจ้าคิด ข้าเรามีความสุขมากเมื่อไม่มีเจ้าอยู่นะครับไอ้นี่ก็สึนนะครับผมไอ้มาคุแม่งก็สึนนะครับ นี่ครับแล้วก็คุยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเขาจะบอกข้อความอันนี้นะครับซึ่งเราก็ต้องเอาข้อความนี้นะครับผมจดไปนะครับผมแล้วก็ไปพิมพ์ให้มาคุมันฟังนะครับ เอาละครับเราเป็นพลสารนะครับผมไอ้นี่พอแง่แม่งอนไอ้นั่นก็ไม่ยอมมาไอ้นั่นก็มาไม่ได้นะครับไปครับผมหน้าที่ของผู้กล้าอย่างเรานะผมในการปรับความเข้าใจของสองหนุ่มคนนี้นะครับคุยกับยาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมยามันยังหลับอยู่นะฮะมาคุยกับมาคุนะครับผมเฮ้ยเป็นไงบ้างเจ้าเป็นบ้าหรือไงทำไมถึงมาทำอะไรที่นี่เจ้าไปทำอย่างอื่นที่มันดีกว่าการมาคุยกับอันธพาลอย่างข้าดีกว่า หรือจะทำตัวเป็นคนดีแสนเสแสร้งเจ็บปวดดิก็อตพูดคุยกับข้าคุยกับดิก็อตอีกครั้งเขาบอกว่าให้ข้านำข่าวมาบอกเจ้าตรงนี้นะครับให้พิมพ์ประโยคที่ผมขึ้นไว้ทีละบรรทัดนะครับผมเริ่ม เริ่มที่เจ้าเลวเอ้ยนะครับผมเจ้าเลวเอ้ยไม่โทรนะครับผมปุ๊บกดจึ๊ก ผิดหวังกันหรือ เจ้าคนไม่รักดีดีกอนก็ฝากมาอีกข้อความหนึ่งนะครับหัวแข็งงี่เง่าแล้วยังติดอาหารกลางวันค่า3มื้ออีกนะครับผมตรง3มื้ออีกเว้นวรรคข้างหน้าขีดด้วยนะฮะไม่แม้แต่จะคิดขอโทษเอาแล้วเว้ยพอแง่แม่งอนมาแล้วครับฮะข้าขอโทษเหรอเฮ้มันใช่ที่ไหนล่ะแต่ใครจะ สนว่าเจ้า คิดอะไรอยู่ข้ารู้สึกดีแทบตายข้ารู้สึกดีแทบตายที่เจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ นั่นไงมันจบแล้วครั้งหน้าถ้าข้าเจอจะเอาใบหน้าของเขาไปแปะไว้บนพื้นโอ้โหเกี้ยวกาดน่าดูแล้วคุยกับเขานะผมมาคุกกดมากครับผม เกี้ยวกาดกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่มาคุระเบิดอารมณ์นะฮะโกรธรุนแรงมากครับผมข้าอยากพบเบนเคสเตนนะฮะน่าจะเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับผมถึงตรงนี้นะครับผมเรากลับไปเล่าให้ดีก๊อตฟังนะครับผมไปกลับไปเนี่ยฮะเจอแก๊งสเตอร์อีกแล้วนะครับ ไม่ได้นะผมบีวิงแล้วกันไปครับกลับไปคุยกับดีก๊อตอีกหนึ่งรอบนะฮะนี่กลับมาคุยกับดีก๊อตอีกหนึ่งรอบนะครับผมเขาก็จะพูดถึงไอ้เบนไคสเตนมากนะครับผมว่าเป็นเพื่อนเขาเหมือนกันนะผมน่าจะเป็นเพื่อน3คนนะผมมือที่3เริ่มเข้ามาแทรกนะครับผมไม่ใช่นะเป็นเรื่องเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับผมไปเราต้องไปหาเพื่อนคนนี้ที่จูโน่นะครับผมก็ถ้าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการนั่งเรือเหาะนะครับผมจากไลเฮลเซนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูว่าเรือเหาะไลเฮลเซนอยู่ตรงไหนนะครับเรือเหาะไลเฮลเซนนะครับผมอยู่ตรงมุมขวาล่างนะครับก็สามารถไปคุยแล้วก็จ่ายเงิน 1,200 ขึ้นไปที่เรือเหาะแล้วก็ไปรอจนมันถึงจูโน่ได้นะครับโอเคเมื่อมาถึงจูโน่นะครับผมให้มาที่ขวานะครับผมขวาล่างอ่ะจะเจอคาคาฟ้าและเดินตรงขึ้นมานะครับจะเจออาคารที่มีหมาอยู่หน้าอาคารนะครับก็เข้าไปด้านในครับปุ๊บเมื่อเข้ามานะครับผมเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมปุ๊บ แล้วก็เดินออกขวานะครับปุ๊บ จะเจอกับ student นะครับคุยกับ student คนนี้นะครับผมเขาก็จะเล่าถึงไอ้ เบนนะครับผมว่าเบนอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วเราก็เดินย้อนกลับไปครับผมไปแล้วไปห้องด้านบนนะฮะปุ๊บจะเจอกับ เนี่ย passionate student นะครับผมนี่คือเบนนะครับเอาละมาดูกันเวทแห่งลมเวทแห่งความมืด นี่มัน monster ประเภทเป็นส่วนหนึ่งคือไอ้นี่มันตั้งใจเรียนนะครับผมมองมันผ่านเหมือนเขาเป็นนักเรียนพวกนี้นะครับนี่แหละเขาคือเพื่อนของมาคุกับดีก็อตนะครับผมขออภัยไอ้นี่ยังท่องตำราอยู่นะฮะ เฮ้เจ้าน่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้เจ้าทำให้ข้าตกใจนะครับผมเพื่อนของข้าเป็นยังไงบ้างนี่มันการต่อสู้ยิ่งใหญ่ระหว่างคนรวยและคนจนบ้าจริงๆนี่มันการเล่นของเด็กชัดๆมาดูกันว่า2คนนี้เราจะทำอะไรกับพวกเขาได้บ้างนะครับผมบางทีสิ่งนี้อาจจะเป็นการดีถ้าหากช่วยเบนตามหาสิ่งที่เขาค้นคว้ามานานนะครับ ก็ออกไปนะครับผมแล้วก็ไปตรงกลาง ชึบเดินขึ้นมาตรงนี้นะผมจะเจอกับอาบุ๊กนะฮะคุยกับหนังสือนะผมจะเจอ Friend Diary นะฮะ เป็นบันทึกการเดินทางของเบนนะครับเราก็กลับไปหาเบนนะครับฟึบตรงนี้นะฮะ นี่กลับมาคุยกับเบนอีกหนึ่งรอบฟึบ นี่แหละใช่เลยนะครับผมโปรดเอาหนังสือเล่มนี้ไปให้ดีกอสแล้วก็มาคุ ข้าได้เขียนสิ่งนี้เมื่อข้าเป็นหนุ่มมันเป็นสิ่งที่เตือนความจำของข้าได้ดีเราเคยใช้มันมาด้วยกันไปแล้วเราก็กลับไปไลเฮาเซนนะครับเมื่อมาถึงไลเฮาเซนนะผมก็กลับไปคุยกับดีกอสใหม่นะครับมาคุยกับดีกอสครับผม ถึงแม้เบนจะกลับมาข้าไม่คิดว่าจะยกโทษให้มาคุข้าคิดว่าข้าคงเป็นพวกเสียสติไปแล้วแสดงบันทึกการเดินทางของเบนให้ดูฮะทำไมข้าถึงทำเครื่องหมายด้วยเจ้ามีบางสิ่งบางอย่างวันนี้ข้าดีกอสและมาคุทำการบินอันบ้าบิ่นครั้งนี้เกมพื้นฐานแล้วนะครับโอ้ข้าจำได้มาคุทำปีกที่ดีมากเท่าที่เคยมีข้ายังคงมีสถิติในการบินอยู่ในอากาศนั้นที่สุด ข้าคือเลกูล่าคิดเปกาซัสอันนี้น่าจะเป็นบันทึกการเดินทางครับผมที่ทั้ง3คนนะผมร่วมกันมานะฮะดีกอส3วันวันนี้อากาศหนาวตามปกติแต่มาคุบอกว่า it's ดีกอส fault เขาป่วยเหมือนแปลจะงงๆนิดนึงนะครับนี่ครับเขาก็จะมีบันทึกการเดินทางนะผมว่าทั้ง3คนทำอะไรกันมานะผมทำไมเบนเขียนถึงสิ่งนี้วันนี้พวกเราทั้ง3คนทำการสาบานเป็นพี่น้องกันเหมือนในหนังสือการ์ตูนที่เราชอบอ่าน พวกข้าขอปณิธานแด่เพื่อนๆที่สำคัญตลอดไปและตลอดไป ข้าไม่เต็มใจจะสาบานและคนที่ทำการเปลี่ยนข้ารู้ข้าหมายถึงพวกข้ามีพื้นฐานมาแต่เด็ก มันไม่ใช่คำสาบานที่มีความหมายใดๆสิ่งนั้นมันทำให้ข้าต้องไปพบมาคุ ข้าไม่อาจพลาดที่จะพบเขาไม่ว่าเหตุใดก็ตามข้าอยากให้เขายกเลิกคำสาบานข้าคงต้องทำให้เขารู้จักพ่ายแพ้บ้างแล้วไปครับเราก็ไปหามาคุต่อครับมาฮะมาคุยกับมาคุกันต่อนะครับผมอะไรนะเบนข้าไม่ได้เจอเขานานแล้วนะแล้วเขามอบมันให้เจ้าเพื่อนำมาให้ข้าอ่านหรือใช่ข้าเคยช่วยเขา 2-3 ครั้งอันนี้ก็จะเล่านะผมเกมนี้มันสนุกเป็นบ้านะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นอดีตของทั้ง3คนนะผม That's Life นะครับผมมันแปลกันตรงๆอย่างนี้เลยเหรอใช่แล้วดีก็อตบาดเจ็บหนักมากดีก็อตนอนซมอยู่3วันมันก็แค่ไข้ธรรมดาครอบครัวของดีก็อตร่ำรวยมากๆพวกเขาไม่อยากให้เขาคบกับมาคุอีกต่อไปดีก็อตก็ไม่สนใจข้ารู้ว่าเขาชอบมาคุมากๆวันนี้เรา3คนทำการสาบานเป็นพี่น้องกันเยี่ยมข้าคิดว่ามันจะเป็นจริงแต่คนเราเปลี่ยนแปลงอีกอย่างเราไม่ได้คิดมาจากหนังสือการ์ตูนก็นะถ้าเขามาขอโทษก่อนข้าคงยกโทษให้เขา ดีละพอดีก็อตพูดว่า เขาจะกลับมาภายใน 2-3 วันนี้ อะไรนะเขาจะกลับมาจริงๆเหรอกลับมาเพื่ออะไรมันสายไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเดี๋ยวก่อนข้าจะเป็นคนทำลายมันเอง ถ้าข้าไม่ได้เจอเขาแน่นอนที่สุดข้าจะเป็นคนสอนบทเรียนครั้งนี้กับเขาเองมอบบันทึกนี้ให้ข้าข้าจะอ่านมันมากกว่านี้โอเคเราจะได้ EXP มานิดนึงนะครับผมหลังจบตรงคุยกับมาคุกตรงนี้นะฮะตรงนี้นะผมเราก็จะต้องไปบอกดีก็อตนะฮะมาคุยกับดีก็อตกันดีกว่า ฮะดีก็อตได้รับบาดเจ็บสาหัสจากบาดแผลที่ถูกมีดแทงซึ่งคงเสียบคาอยู่ที่ท้องโอ้ไม่ให้ข้าช่วยเจ้านะเฮ้นั่นคือคน นักผจญภัยนี่นั่นมาคุเขามักจะนำความโชคร้ายมาให้ข้าเสมอมันสายไปแล้วสำหรับข้าและข้ามีเวลาไม่มากนักข้าบอกเจ้าว่ายามเหล่านั้นหลายคนไม่อยากให้คนจนและคนรวยอยู่ด้วยกัน ข้าทายว่าพวกเขาพบว่าข้าต้องการไปพบเพื่อนเก่าของข้า ข้าอยากจะพบกับเขา ผู้ชายในชุดสีดำเขาเพิ่งจะแทงข้าพระเจ้ามันนานเหลือเกินที่ข้าจะได้คุยกับเขาข้าสนุกและมีความสุขด้วยกันช่างเป็นภาพหวานๆที่น่าจดจำยิ่ง ข้าคิดถึงคู่หูของข้าแต่ตอนนี้ข้าได้ยินพวกเขาเรียกชื่อของข้าตอนนี้เราสามารถอยู่ด้วยกัน อย่างที่ข้าเคยสัญญาไว้ได้ใช่แล้วข้าเป็นคนผิดชีวิตมันสั้นจนน่าโมโหดีก็อตหยุดหายใจเจ้าดึงมีดออกจากร่างและวิญญาณของเขาด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้งให้กับชายผู้เป็นที่รักยิ่งของเพื่อนเราก็จะได้มีดมาหนึ่งเล่มนะครับเป็นของต่างหน้านะครับผมดีก็อตได้ตายไปแล้วนะครับ ดีก็อตเดินผ่านไปเมื่อมองหน้าของเขาใบหน้าเขาช่างสงบและสุขใจมาถึงตรงนี้นะผมให้เราเดินทางไปที่จูโน่นะครับผมไปแจ้งข่าวกับเบนนะฮะอ่ะเข้าไปที่อาคารหลังเดิมนะครับผมเข้ามานะครับด้านในเช่นเดิมนะครับ ขึ้นไปด้านบนเลย อ่ะเรามาแจ้งข่าวกับเบนนะครับผม ท่านนำสิ่งใดกลับมาบันทึกการเดินทางของดิกอตและมาคุ ข้าค่อนข้างแน่ใจว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีของเราอย่างไรก็ตามข้าขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของท่านเมื่อข้ากลับไปถึงบ้านข้าจะตามหาเขาทั้งสองอีกครั้งหนึ่ง จนกว่าจะถึงตอนนั้นงานค้นคว้าของข้าใกล้จะบรรลุแล้ว เป้าหมายสูงสุดของข้าโอ้ได้โปรดนำบัตรผ่านนี้ไปเพื่อนำท่านกลับสู่บริเวณที่อยู่ระหว่างคนรวยและคนจนเป็นการตอบแทน นี่เราจะได้บัตรผ่านมาแล้วนะผมอย่างไรก็ตามข้าหวังว่าท่านจะเดินทางปลอดภัย นักเดินทางเอ๋ยเมื่อข้าสามคนมาพบกันข้าจะแจ้งให้ท่านทราบแน่นอน เรื่องแม่งดราม่านะผมกำลังจะคืนดีกันแล้วนะครับผมดิก็โดนแทงตายโดยยามนะผมยามของไลเฮลเซนนะผมเพราะมันไม่อยากให้คนรวยกับคนจนมาเจอกันนะครับไอ้เบนนี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมว่าเพื่อนตายไปแล้วนะฮะและ quest มันก็จบลงแค่นี้นะครับผมไม่มีตอนต่อนะฮะ quest จบเรียบร้อยนะผมตรงที่เราได้ pass มาแล้วผมก็คือบัตรผ่านเข้าสลัมได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไป test กันดีกว่านะครับคือตอนนี้แก๊งสเตอร์กำลังเดินเพ่นพ่านอยู่นะผมเดี๋ยวเราไป test กันว่ามีบัตรผ่านแล้วเป็นบัตร VIP เนี่ยเข้าสลัมได้ไหมไอ้นี่ใช่ไหมพวกยามเนี่ยไม่ใช่อันนี้มัน cash shop guide นะฮะนี่ฮะคน VIP นะผมกดปุ๊บอยู่เดี๋ยวนี้นะ ข้าขออนุญาตตรวจใบผ่านทางของเจ้าหน่อยไหนดูซิว่าเจ้ามีมันไหมนี่ไงใบผ่านทางเชิญเจ้าไปได้เห็นไหมครับทั้งขาไปขากลับนะผมก็สามารถผ่านได้โดย ไม่ติดปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะผมกับ quest Friendship เพื่อเอา pass นะฮะซึ่งไอ้ pass เนี่ยสามารถพกติดตัวไว้แล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาได้เลยนะครับแล้วก็ สามารถฝากในคลังได้ด้วยให้ตัว ID เดียวกันมาใช้ได้นะผมหรือว่าจะเดียวกันก็ได้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่จะมาทำ quest ของ Eden Quest ป้ายเลเวล130นะครับผมเพราะมันต้องเข้าสลัมเข้าดัน Biolab อย่างเงี้ยนะผมถ้ามามัวรอยามหลับหรือว่า แก๊งสเตอร์หมดเนี่ยเสียเวลาแน่นอนนะครับผมทำ quest นี้นะครับทำแป๊บเดียวนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ